เลขเสริมมงคลในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสริมเฮง เสริมปังตลอดปี ใครที่มีตัวเลข เจ็ด ห้า แปด สาม สี่ ในทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นบ้าน ที่ดิน รถ หรือมีตัวเลขครอบครอง ตลอดทั้งปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะช่วยเสริมความเป็นมงคล เพราะทุกตัวเลขจะช่วยเสริมให้มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณ เลขเจ็ด หมายถึงเลขกำไรที่ดี เหมาะกับสำหรับคนชอบทำธุรกิจ ชอบริเริ่มความคิดใหม่ๆ ตัวเลขนี้จะทำให้มีแต่กำไร ไม่มีขาดทุน เสริมให้มีเรื่องดีๆ สิ่งดีๆเกิดขึ้น เลขห้า หมายถึงพบเจอแต่เรื่องแห่งความสุข แต่ความทุกข์กายร้อนใจมาตลอดปี อยากจะเติมสิ่งดีๆให้กับชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แนะนำให้หาเลขห้ามาแปะ หรือเขียนเลขห้าไว้ที่บ้านเลขที่ เพื่อเสริมความสุขให้กับชีวิตคุณ ไม่ว่าใครมีตัวเลขนี้จะทำให้มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้น เลขแปด หมายถึงการเงินที่ดี เลขแปด จะดึงดูดทรัพย์มาสู่คุณในทุกรูปแบบ หากมีลายเซ็นที่ตวัดคล้ายเลขแปดก็ยิ่งดี เพราะเมื่อคุณเซ็นจ่าย หรือเซ็นเรื่องเงิน คุณจะได้กลับมาอีกมากมายมหาศาล เลขสาม หมายถึงมีทางเลือกที่ดี เช่น ใครที่มีเรื่องให้ตัดสินใจ แต่ก็ไม่สามารถตัดสินใจได้ หรือมีทางเลือกไม่มากในหลายๆเรื่อง คุณจะได้พลังงานแห่งความโชคดี ที่จะทำให้คุณเจอทางออกที่ดีในเวลานั้นๆเสมอ เลขสี่ หมายถึงการเดินทางที่ดี เหมาะกับคนที่ต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลา บ่อยครั้งจะทำให้คุณเจอแต่เรื่องราวดีๆ ในการเดินทาง ได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆ ให้ได้เรียนรู้และสนุกกับมันยิ่งขึ้น